สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ GamerThailand ครับ วันนี้ ผมอยู่กับน้องผมนะครับ วันนี้มาเล่น GTA ครับ เป็นตอนพิเศษครับ แต่ว่าผมไม่ได้ทำเป็นคลิปพานะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้ทำคลิปนานแล้วครับ วันนี้น้องผมมาไปป่วนก่อคนก่อสร้างแล้วก็มันบอกว่า
โอ้โห
เดี๋ยวน้องไมค์จะเอา เดี๋ยวน้องผมเนี่ยจะเอาปลาหิมะมันบอกว่าถ้าใครเล่นโทรศัพท์เล่นแท็บเล็ตแล้วก็ฟังเพลงและสูบบุหรี่มันจะโดนปลาโดนหิมะปาอะไรประมาณนี้ครับแล้วมาลองดูกัน
ไอ้นั่นเห็นตาเราดีนะ เอาเฟียงไปเลยอ้าวติดกำแพง ไม่โดนอีกนิดนึงสูงอีกนิดนึงติดกำแพงอีกไฟ โอ้ย ประมาณตรงนี้ก็น่าจะโอเคแล้ว เอาเฟียงไปเลย
แต่ผมไม่ได้ทำคลิปเป็นพานะครับผมทำคลิป
นี่ โอ้พอดีเป๊ะเลย มันตรงเป๊ะยังไงขนาดนี้ตรงเป๊ะมาก
<laughs> ได้ได้ อ๋อ แต่ผมทำคลิปเป็นตอนพิเศษนะครับไม่ใช่ตอนที่6นะครับตอนพิเศษหมายถึงตอนพิเศษไงครับ
ผัดพิเศษ มันขึ้นมาแล้ว
<laughs>
รอแม่งเลย ขึ้นมาสิวะ นี่ นู่นนะขึ้นมาด้านบนสุดเลยมา
ทำไมหาที่สูงดิ
ใช่แล้วกำลังจะรอมันขึ้นมาเร็วไอ้ช้าไอ้พวกเต่าเว้ย ขึ้นมาสิรออะไรเรา ตามหากูไม่เจอมาดิ ไปตามหาไม่เจอตามหาไม่เจอขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เออ ทำไมนี่แหละนี่แหละสูงสุดละ
นี่ตรงนี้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 
ตรงนี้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 เออเออเออ
รอมันมาแล้ว
อัพ
เอ้า จะลงทำไมวะ เก่งเก่ง เอ้าไม่สู้กูแล้วเหรอ
ทำไม ตาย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 
นี่เนี่ยตบบ้องหูแม่ง เอาไหมล่ะมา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 ถ้าจะเอาก็ขึ้นมา เอื้อ
ทำไม
นี่เนี่ยโอเคเอาพัน โคตรลายโคตรลายเอื้อ ไปลงไปลงไปนี่คือการเขี่ยคนแบบขี้เกียจนะฮะนี่ ลงไปแบบมึงลงไปแบบข้างล่างสุดแบบรวดเร็วเลยไปลงไปแบบนี้ลงไปไปเลยลงไป ลงไปสิวะ ลงไป ลงไปดิ ลงไปสัตว์เอ้ยลงไป ถีบแม่ง
ตอนพิเศษ
ถีบแม่ง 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 ถีบแม่งโอ้ ยากลำบากมาก มันก็แปะไปเลยแปะ โอ้ เฮ้ย มันบั๊ก
ผมทำคลิปสั้นๆนะครับ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
มันตายแบบบั๊กอะเมื่อกี้มันลอยอะ